สวัสดีค่ะ บรรยากาศของห้องเสื้อกฤติยาในช่วงเย็นนี้นะคะ ก็จะมีชุดไปงานที่ลูกค้าสั่งตัดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดทำงาน เป็นสไตล์สูทเก๋ๆกางเกงขาสั้น ที่ลูกค้าสั่งตัดเช่นกันค่ะ จะมีความสวยเก๋นะคะ แล้วก็ทันสมัยมากค่ะ เป็นชุดกางเกงขาสั้น เป็นสีทองนะคะ ตกแต่งด้วยกระดุมมุก เข็มขัดมุก การตัดเย็บที่ละเอียดมากเลยนะคะ ใส่แล้วสวยโก้แล้วก็ทันสมัย ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเทศกาล ก็คือจะมีงานมงคลสมรส งานแต่งงาน เยอะมาก แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งตัดชุดไปงาน ไม่ว่าจะเป็นชุดแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าสาว หรือจะเป็นชุดมั่น ชุดแต่งงานนะคะ ช่วงนี้ งานเยอะพอสมควรเลยค่ะ ที่ห้องเสื้อกฤติยานะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นของวันนี้นะคะ ที่ร้านนะคะ ก็จะมีผ้าให้เลือกด้วยนะคะ เผื่อท่านใดเข้ามาก็จะเลือกผ้าที่ร้านได้ มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าลูกไม้ ผ้าพื้น หรือจะเป็นผ้าไหมไทยนะคะ หรือท่านใดยังไม่ถูกใจอาจจะมีแบบมาเอง แต่ทางร้านเราก็สามารถจัดหาให้ได้นะคะ ก็จะมีห้องลอง ห้องลองตัวนะคะ ตรงนี้เป็นห้องลองตัวค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ ให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่เป็นไลฟ์ครั้งแรกของห้องเสื้อกฤติยาเลยนะคะ ช่องกฤติยาของห้องเสื้อกฤติยานะคะ ให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของห้องเสื้อค่ะ ก็จะมี ผ้านะคะ ผ้าหลากหลายเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นค่ะแต่ละชิ้นเราเรียงไว้แต่ว่าอาจจะยังไม่เห็นความสวยนะคะแต่ละชิ้นก็ต้องคลี่ออกมานะคะ ที่พับไว้อยู่เรียงไว้ทั้งหมดนี้นะคะ จะมีสีขาวมีลูกไม้ ตรงนี้จะเป็นผ้าลูกไม้นะคะลูกไม้จะมีลูกไม้ปักเลื่อมด้วยนะคะ มีสวยๆเยอะเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็น สีทองระยิบระยับ ช่วงนี้จะเป็นลูกไม้แล้วก็มีเป็นคริสตัลทั้งผืนเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแนวผ้า ใส่สบายๆ เป็นผ้ายืดเราก็มีนะคะผ้ายืดสวยๆผ้าคอตตอน ผ้าคอตตอน หรือจะเป็นผ้าปัก นะคะ ผ้าปักนี้สวยมากเลยค่ะ จะมีผ้ามากมายเลยนะคะ หรือท่านใด ลูกค้าที่มีผ้าอยู่แล้วจะนำผ้ามาเองทางร้าน รับออกแบบแล้วก็ตัดเย็บ นะคะออกแบบให้ได้เลยค่ะหรือท่านใดจะมีแบบมาด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะทำตามแบบแล้วก็ดัดแปลง ให้เหมาะสม กับลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม สิบห้านาทีนะคะ ก็คือร้านปิดแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆค่ะ ต้อง อาจจะพูดติดขัดบ้างนะคะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในการไลฟ์ของช่อง Krittiya เลยค่ะแล้วก็โอกาสหน้านะคะเราจะมาไลฟ์แล้วก็มาพูดคุยกันแบบเห็นหน้านะคะวันนี้ขออนุญาตให้ชมบรรยากาศห้องเสื้อกฤติยาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็คราวหน้า โอกาสหน้าอยากจะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อเป็นเจ้าภาพเป็นแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งตัวยังไงดีนะคะ หลายๆท่านก็คงจะกังวลว่าเราจะใส่ชุดแบบไหน ไปงานนี้ซึ่งเป็นงานสำคัญของลูกเราเองงานสำคัญของเราเองหลายๆท่านอาจจะมีความตื่นเต้นแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ครั้งหน้านะคะ วันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามรับชมไลฟ์ครั้งนี้ของช่อง Krittiya นะคะ ท่านใดมีคอมเมนต์หรืออยากจะให้ไลฟ์เรื่องอะไรในโอกาสหน้า เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Krittiya ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ